สวัสดีนักเรียนทุกๆคนจ้าในวันนี้นะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะแบบฝึกหัดของเราอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะลูก รายวิชาประวัติศาสตร์ถ้าคุณครูให้ทำแบบฝึกหัดก็คือเล่มนี้นะคะ ส่วนวันนี้เราก็จะมาต่อกันที่หน้า 212 ถึง 214 นะคะให้นักเรียนทุกคนเปิดแบบฝึกหัดสังคมในหน้าที่ 212 นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดวิชาประวัติศาสตร์กัน นะคะ ไปดูหน้าแรกในหน้าที่ 212 วันนี้เราทำแบบฝึกหัดต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะก็คือในข้อที่ 3 ในข้อที่ 3 ก็คือเขาให้วิเคราะห์อิทธิพลของอารยธรรมจีนในด้านต่างๆที่ส่งผลต่อสังคมไทยแล้วก็คนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ มาเริ่มกันที่ด้านศาสนา ในด้านศาสนาของอารยธรรมจีนก็คือมีความเชื่อในลัทธิขงจื้อแล้วก็ลัทธิเต๋านะคะ ลัทธิขงจื้อและลัทธิเต๋าเนี่ยส่งผลต่อสังคมไทยก็คือการไหว้บรรพบุรุษแล้วก็การกินเจซึ่ง สองอย่างนี้นะคะส่งผลต่อคนในสังคมไทยเพราะว่าคนในสังคมไทยเนี่ยก็มีการไหว้บรรพบุรุษแล้วก็มีการถือศีลกินเจเหมือนกับคน จีน นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เอาอารยธรรมตรงนี้เอามาใช้ในสังคมไทยของเรานั่นเอง ส่วนคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในลัทธิขงจื้อกับลัทธิเต๋าเนี่ยนะคะ เขาก็จะให้เราเชื่อในเรื่องของการ ความกตัญญูต่อบรรพบุรุษก็คือจะต้องมีการทำความเคารพบรรพบุรุษที่ตายไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการหล่อหลอมความกตัญญูต่อบรรพบุรุษนั่นเอง นะคะต่อไปในด้านของภาษาแน่นอนว่าต้องเป็นภาษาจีนภาษาจีนส่งผลต่อสังคมไทยอย่างไรคนไทยนำคำที่ นำภาษาจีนมาใช้ในภาษาไทยบางคำนะคะมีการนำคำภาษาจีนเอามาใช้ในภาษาไทยนะคะก็อย่างเช่นตะเกียบโต๊ะเก้าอี้หรือจะเป็น คำว่าแส้อะไรต่างๆที่เราเรียน ใน รายวิชาภาษาไทยไปแล้วก็คือคำที่มาจากภาษาจีนใช่ไหมคะ สำหรับคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีการนำคำ ในภาษาจีนเนี่ยเอาไปใช้กันอย่างแพร่หลายเหมือนกัน นะคะเพราะว่าคำในภาษาจีนบางคำเนี่ยก็คือมันเป็นคำเฉพาะของเขาก็สามารถเอาไปใช้ได้นะ ในด้านศิลปกรรมคุณครูยกตัวอย่างก็คือวรรณกรรมเรื่องสามก๊กซึ่งเป็นวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงมากของคนจีนแล้วก็ส่งผลต่อสังคมไทยก็คือคนไทยเนี่ยจะต้องรู้จักถ้าพูดถึงสามก๊กคนไทยจะรู้จักเลยว่าอ๋อนี่คือวรรณกรรมชิ้นเอกเลยนะของคนจีนซึ่งคนไทยเราก็อ่านนะคะ บางคนไม่ชอบอ่านชอบดูเป็นภาพยนตร์เขาก็นำไปสร้างเป็นภาพยนตร์นะคะแล้วก็เผยแพร่ให้คนไทยแล้วก็คนทั่วโลกได้รู้จัก เหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็ต้องรู้จักวรรณกรรมเรื่องสามก๊กซึ่งเป็นวรรณกรรมชั้นเอกของคนจีนนะคะ ในด้านอาหารคนจีนเนี่ยจะชอบทานอาหารประเภทเส้นอย่างที่ครูเคยบอกเพราะเขาเชื่อว่าการทานอาหารประเภทเส้นที่แบบว่าไม่ต้องตัดเลยคือเส้นยาวๆเนี่ยจะทำให้เขามีอายุยืนยาว นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้นักเรียนบอกคุณครูหน่อยว่าอาหารประเภทเส้นก็อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยว ผัดหมี่ซั่วที่คุณครูเคยยกตัวอย่างไปเนี่ยส่งผลต่อสังคมไทยของเราอย่างไรบ้าง นะคะและก็ส่งผลต่อคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไรให้นักเรียนตอบมาให้ครู2ข้อนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาครูช่วยตอบไปหมดแล้วโอเคนะในหน้าที่213ก็คือในหน้านี้นะคะในหน้านี้เนี่ยเขาให้วิเคราะห์ความสำคัญของอารยธรรมอินเดียแล้วก็จีนลงในแผนภาพว่าอารยธรรมอินเดียและจีนเนี่ย มีผลต่อสังคมไทย อย่างไร นะมีผลต่อสังคมไทยอย่างไรบ้างอันแรกก็คือมีพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ถ้าพูดถึงอารยธรรมอินเดียเราได้รับอิทธิพลในด้านของพระพุทธศาสนา ถูกไหมคะคนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้นเนี่ยศาสนาพุทธก็คืออารยธรรมของคนอินเดียที่มีอิทธิพลต่อสังคมไทยแล้วเราก็นับถือศาสนาพุทธถือว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยเรา ต่อไปก็คือมีหลักธรรมคำสอนที่เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะก็สืบเนื่องมาจาก ข้อแรกเมื่อกี้นี้นะคะประการที่3ก็คือมีศิลปะที่โดดเด่นและก็สวยงาม ศิลปกรรมของคนอินเดียเนี่ยจะโดดเด่นมาก แล้วก็เป็นศิลปะที่สวยงามซึ่งคนไทยเราก็เอามาประยุกต์ใช้ นะคะเอามาประยุกต์ใช้อยู่แล้ว ต่อไปความสำคัญของอารยธรรมจีนกันบ้างเรานำคำในภาษาจีนมาใช้ในภาษาไทย แล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายด้วยนะคะเราได้รับวัฒนธรรมด้านการรับประทานอาหาร ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยบางคนบอกว่าหนูชอบมากเลยให้กินทุกวันก็ทานได้แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะคะหรือว่าจะเป็น ในเรื่องของการใช้ตะเกียบเนาะในการใช้ตะเกียบในการรับประทานอาหารหรือว่าจะเป็นอาหารอย่างอื่นน่ะที่เรารับอิทธิพลมานะคะไม่ว่าจะเป็นก๋วยจั๊บหรืออาหารประเภทเส้นพวกเนี้ยนะคะซาลาเปาขนมจีบเนี้ยบางคนบอกว่าหนูชอบมากเลยไปเซเว่นต้องสั่งนะคะ อันสุดท้ายก็คือ มีความกตัญญูต่อบิดามารดาแล้วก็บรรพบุรุษ คนจีนเนี่ยเขาจะ ให้ความกตัญญู ต่อบรรพบุรุษแล้วก็บิดามารดา แม้ว่าบรรพบุรุษเนี่ยจะเสียชีวิตไปแล้วเขาก็ยังให้ความเคารพ ถ้านักเรียนได้ดูหนังจีนนะเขาก็จะมีป้ายชื่อของบรรพบุรุษเนี่ยตั้งไว้ในบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญในเรื่องนี้มาก ซึ่งคนโดยพื้นฐานเนี่ยคนไทยก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้อยู่แล้ว ยิ่งเรารับวัฒนธรรม ของจีนมาเนี่ยก็เหมือนเป็นการเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะอ่ะอันนี้ก็คือความสำคัญของอารยธรรมอินเดีย แล้วก็อารยธรรมจีนที่มีต่อสังคมไทย นักเรียนบันทึกลงไปในแบบฝึกหัดของนักเรียนได้เลยนะคะ ต่อไปนะลูกในหน้าที่ 214 ในหน้านี้ข้อที่ 5 มาดูข้อที่ 5 กันก่อน ข้อที่ 5 เขาให้นักเรียนยกตัวอย่างอารยธรรมอินเดียหรือจีนมาหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็บันทึกลงในแบบบันทึกที่เขาให้มา ในแบบบันทึกนี้อย่างข้อที่ 1 เขาถามว่าอารยธรรมที่ยกตัวอย่างคืออะไร นักเรียนต้องเลือกก่อนว่านักเรียนจะเลือกอารยธรรมจีนหรือว่าอินเดียนะคะ ในข้อนี้ ในคำตอบที่ 1 นี้ที่ 2 ที่ 3 และที่ 4 นี้ ให้นักเรียนกลับไปดูแบบฝึกหัดในข้อ 3 ใหญ่ ก็คือหน้าเมื่อกี้นี้ เป็นไม่ใช่หน้าเมื่อกี้นี้สิ ก่อนหน้านี้เนาะในข้อ 3 ใหญ่ในหน้าที่ 212 แล้วก็ข้อ 2 ใหญ่ในหน้า 211 เนาะในหน้า 211 เนี่ย ดูแบบฝึกหัดในหน้า 211 นะคะ แบบฝึกหัดเล่มนี้นะ แบบฝึกหัดสังคมนะคะก่อน ในหน้าที่ 211 ก็คือหน้าที่เราทำไปเมื่อชั่วโมงที่แล้ว นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ในหน้านี้ นะที่เราทำไปเมื่อชั่วโมงที่แล้ว อันนี้เป็นอิทธิพลของอารยธรรมอินเดีย นะคะ ส่วน ในหน้า 212 เป็นอิทธิพลของอารยธรรมจีน นี้ทำยังไง นักเรียนเอาคำตอบที่อยู่ในแผนภาพ คำตอบที่อยู่ในแผนภาพเดี๋ยวยกตัวอย่างสไลด์หน้ามาก่อนหน้านี้ละกัน อ่ะนี่ ถ้าคนไหนที่เลือกอิทธิพลของอารยธรรมจีนนักเรียนก็เปิดมาที่ข้อ 3 ใหญ่นี้ แต่ถ้าใครเลือกอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียก็คือข้อ 2 ใหญ่ นะคะ ทำยังไง เลือกมาหนึ่งด้าน เลือกด้านไหน สมมติว่า เลือกด้านนี้เลือกด้านศาสนา สมมติว่าคุณเลือกด้านศาสนา ก็คือแผนภาพอันนี้ ข้อหนึ่งถามว่าอะไร ข้อหนึ่งถามว่า อารยธรรมที่ยกตัวอย่างคืออะไร อารยธรรมที่ยกตัวอย่าง ก็คือ ลัทธิขงจื้อและลัทธิเต๋า ส่วนข้อ2ถามว่า เป็นอารยธรรมด้านใดลัทธิขงจื้อกับ ลัทธิเต๋าเป็นอารยธรรมด้านศาสนาก็เขียนลงไป ส่วนข้อที่3ก็ถามว่าอารยธรรมดังกล่าวส่งผลต่อสังคมไทยอย่างไร และข้อที่4ถามว่าอารยธรรมดังกล่าวส่งผลต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไร เราตอบไปแล้วเราก็เอาคำตอบนี้เอามาเขียนได้เลยนักเรียน เห็นไหมคะเอามาเขียนได้เลย มันคือสิ่งที่เราตอบไปแล้วแค่เราเอากลับมาบันทึกในข้อที่5ใหญ่แค่นั้นเองถ้าหนูเลือกด้านศาสนาหนูก็เอาแผนภาพตรงนี้ของด้านศาสนาไปใส่ นะ อารยธรรมก็คือภาษาจีน ภาษาจีนเป็นอารยธรรมด้านใดด้านภาษาใช่ไหมลูกส่งผลต่อสังคมไทยอย่างไรก็เอาไปใส่ส่งผลต่อภูมิภาคเอเชียอย่างไรเนี่ยก็เอาคำตอบเหล่านี้ไปใส่ นะคะโอเคไหมเข้าใจไหมนี่เข้าใจเนาะ อ่ะต่อไป ข้อนี้ข้อที่5เขาถามว่าประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนรู้ นักเรียนได้ประโยชน์อะไรจากการได้เรียนรู้เรื่องอิทธิพลของอารยธรรมจีนและก็อินเดีย สิ่งที่เราได้คือเราได้รู้จักอารยธรรมจีนกับอินเดียเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วล่ะอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอ๋อเป็นคนจีนตะเกียบเนี่ยคือจีนนะโรตีเนี่ยอินเดียคือพวกนี้เรารู้อยู่แล้วเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราเคยเห็นอยู่ในชุมชนอยู่ในท้องถิ่นของเรา นะคะแต่ก็ยังมีอย่างอื่นที่เราไม่รู้ อย่างเช่นการตั้งศาลพระภูมิเนี้ยศาลพระภูมิที่ตั้งอยู่หน้าบ้านเราอะ เราอาจจะคิดว่าเป็นของคนไทยแต่ที่จริงเราได้รับอารยธรรมมาจากอินเดีย ใช่ไหมลูกกระทะอ่ะยกตัวอย่างกระทะที่นักเรียนเอาไว้เจียวไข่เอาไว้ทอดไข่เอาไว้ทำกับข้าวเนี่ยที่จริงเราได้รับ อิทธิพลมาจากอารยธรรมจีนไม่ใช่เป็นของคนไทยแท้ๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักอารยธรรมจีนกับอินเดียเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ข้อที่6สรุปความรู้บันทึกลงไปได้เลยนะคะการที่เราได้รับอิทธิพลของอารยธรรมจีนกับอินเดียเนี่ยก็จะส่งผลให้เกิดวัฒนธรรมที่หลากหลาย นะเกิดประเพณีที่ ประเพณีและวัฒนธรรมที่หลากหลายมากทำให้คนไทยเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะในประเทศไทยเราไม่ได้มีคนไทยอย่างเดียวแต่มีคนไทยเชื้อสายจีนแล้วก็มีคนที่เขา เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย คนต่างชาติที่เขาเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเขาก็เข้ามาเผยแพร่วัฒนธรรมให้เราได้รู้จักเมื่อเราได้รู้จักแล้วเราก็ยอมรับในวัฒนธรรมของเขาได้ก็จะทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การรับวัฒนธรรมของต่างชาติเข้ามา มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ถ้าเรารับมาจนมากเกินไปจนเราลืมไปว่าวัฒนธรรมไทยเราก็มีนะ มันก็จะเกิดผลเสียนะ แต่ถ้าเรารับเอาสิ่งที่ดีๆมาก็เหมือนกับการที่เรารับเอาความเจริญก้าวหน้ามานั่นเองนะคะสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ คิดว่าน่าจะทำได้ทุกข้อทุกหน้านะ เพราะว่าบางหน้าก็คือคุณครูก็ช่วยทำไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่า 4 ข้อนี้นะเอาคำตอบมาจากตรงไหนบอกไปแล้วนะจ๊ะโอเค วันนี้นะคะก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ